ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีนะคะ หรือว่ามาดามปี Horo Channel ใน YouTube นะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปของดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆ เพราะว่า พอเหมือนแบบได้ลองมาทำใน YouTube แล้วรู้สึกว่าโอ้คลิปเยอะแล้วมันก็เหมือนต้องมานั่งตัด ค่อนข้างจะแอบแบบขี้เกียจอยู่นะ แต่ยังไงก็จะพยายามทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ถ้ายังไม่ได้มีคลิปยาวก็สามารถไปติดตามได้ใน YouTube Short ของแม่หมอมาดามปีนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงแบบสนุกสนาน entertainment นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าวันนี้นะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาราศีอย่างที่บอกนะคะ ดวงเป็นแบบภาพรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน ยังไม่สามารถเอาไปตัดสินใจอะไรในเรื่องใหญ่ๆได้ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวกันนะคะ ใครอยากสนใจดูดวงส่วนตัวก็เข้าไปดูที่ ไลน์ at Official ของแม่หมอได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเช็คดวงครึ่งปีด้วยศาสตร์ไพ่เทพกันด้วยนะคะอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่เรื่องของการงานกันดีกว่านะคะสำหรับเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยต้องบอกเลยว่า คุณอาจจะค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องเหนื่อยใจหน่ายใจนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากออก แต่ด้วยความที่ เจ้านายของคุณเนี่ยค่อนข้างดี เจ้านายให้ความช่วยเหลือ เจ้านายให้ความอุปถัมภ์ แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาอาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามา ทำให้คุณกับเขาเนี่ยผิดใจกัน อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณได้รับงานมอบหมายที่ค่อนข้างเยอะจนเกินไปนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกท้อ จริงๆอ่ะคุณก็รู้สึกว่าเออคุณก็มองปลายทางของเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดคุณ <coughs> คุณทำงานนี้คุณรับงานนี้มันก็อาจจะทำให้เจ้านายเห็นคุณมากขึ้นเห็นผลงานของคุณมากขึ้นแม่หมอก็เลยรู้สึกว่าคุณก็พยายามแบบจะแบกรับไว้คนเดียวแต่ถามว่ามันดีกับคุณไหมมันก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นไพ่ก็ขึ้นนะคะอย่างที่บอกคุณอาจจะมีเรื่องถอดใจคุณอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณอาจจะต้อง ทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อให้เจ้านายของคุณเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้คุณอะเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มหนักแล้วเออแต่เป้าหมายคุณอะค่อนข้างชัดเจนนะถ้าดูจากไพ่ของไนท์ถือถ้วยหรือว่า Six of Wands นะคะคือคุณค่อนข้างจะ เป้าหมายชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรเป้าหมายของคุณเนี่ยค่อนข้างแบบไปในทิศทางที่ค่อนข้างแบบ มุ่งมั่นมากว่าแบบสมมติถ้าปีนี้มีการโปรโมทหรือมีการอะไรใดๆก็ตามคุณคิดว่าคุณมีโอกาสได้แน่ สำหรับคนที่แบบตกงานมานานนะคะช่วงนี้อาจจะยังอาจจะยังอยู่ในช่วงของการที่แบบคุณยังสับสนอยู่ว่าแบบคุณต้องการอะไรอะไรเงี้ยเหมือนกับ เหมือนกับช่วงเนี้ยมันมีความแบบ หมดอะไรตายอยาก อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไปหามาเยอะแล้วไปหามานานแล้วแต่ว่าเหมือนกับก็ยังไม่ได้สักที ไพ่ก็คือในลักษณะแบบนั้นนะคะ ว่าเหมือนกับคุณก็รู้สึกว่าเออช่วงเนี้ย อาจจะเหมือนแบบเจองานไม่ได้ดั่งใจ เจอสังคมไม่ได้ดั่งใจ เจอครอบครัวไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่แสดงออกไปเนี่ยอาจจะเกรี้ยวกราดนิดนึง ไพ่ก็ขึ้นสำหรับคนที่แบบยังไม่ได้ทำงานนะคะ หรือว่าคุณกำลังหางานช่วงนี้อาจจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง ไพ่ก็แนะนำว่าเหมือนกับอาจจะต้องไปหา มากกว่า สามถึงสี่ ที่นะคะ ถึงจะมีโอกาสได้ หรืออาจจะใช้ connection เก่าๆ connection เดิมๆของคุณจากที่ทำงานเก่าอะไรแบบเนี้ย หรือ connection ของครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ ทำให้คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ แต่ถ้าสมมติว่าบางทีแบบใช้ความสามารถของตัวเองโดยตรงเลยแบบเป๊ะๆทุกขั้นตอนเนี่ย อาจจะยังมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มองว่าช่วงนี้อาจจะแบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะหลายอย่าง เหมือนกับไหนจะต้องทั้งของตัวเอง คนในครอบครัว ครอบครัวของลูกน้อง ไหนจะลูกค้า ช่วงนี้อาจจะเหมือนกับแบกทุกสิ่งทุกอย่างเป็น เดอะ แบกของจริงนะคะ เหมือนกับเดือนครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างจะแบกอะไรหลายๆอย่าง เพราะตัวคุณเองเนี่ยเหมือนมีเป้าหมายในชีวิตชีวิตว่าคุณอยากจะทำอะไร อยากจะทำแบบไหน เออ อืม เหมือนช่วงเนี้ยไม่ว่าใครจะแบบ ยื่นข้อเสนอหรือเสนอแนะวิธีการแบบไหนคุณก็ยังแบบค่อนข้างอยู่ในจุดที่ปฏิเสธกับทุกๆเรื่องที่เข้ามานะคะ เหมือนค่อนข้างจะมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูง เรื่องการงานเนี่ยมองว่าอาจจะมีความเครียดบ้าง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถจัดการปัญหาบางอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้นะคะอ่ะบอกเลยว่าการงานเนี่ย หนัก เหนื่อยแต่ว่ามันก็มีลุ้นพอสมควรเหมือนกันสำหรับคนที่เกิดในลัคนาหรือราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของการเงินกันดีกว่าค่ะ ต่อไปมาดูกันที่เรื่องกองการเงิน <laughs> กองเงิน การเงินของลัคนาราศีพฤษภกันบ้างนะคะอ่ะมาดู ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ไพ่ค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยง ขออนุญาตปิด อืมการเงินนะคะในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาหรือราศีพฤษภนะคะ มองว่าในช่วงประมาณ กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุบปับกระทันหัน เป็นการเสียเงินแบบก้อนใหญ่อาจจะเป็นแบบเสียเพราะว่าอ่ะมีคนในบ้านป่วยหรือตัวเราเองเนี่ยมีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ คือสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะ <coughs> สำหรับคนลัคนาหรือราศีพฤษภนะคะ มองว่า ช่วงที่ต้องแบบเป็นช่วงอันตราย เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นช่วงกรกฎาเป็นพิเศษที่ต้องระมัดระวังอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินแบบ ไม่ได้อยากเสียแต่มันมีเหตุให้ต้องเสียยังไงก็คือแบบถ้ามองถ้ามองจากภาพตรงนี้ก็คือแนวโน้มความแบบ แนวโน้มที่จะรอด แนวโน้มที่จะรอดว่าแบบต้องเสียแน่นอนเนี่ยมีโอกาสเสียค่อนข้างสูงมากไพ่ขึ้นในลักษณะแบบนั้นนะคะคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินเยอะมากอาจจะเป็นเหมือนกับ คนในครอบครัวหรือตัวคุณเองป่วยอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้ใครที่คิดอยากจะลงทุนนะคะจริงๆช่วงประมาณสามเดือนแรกยังไม่ได้แนะนำให้ทำเท่าไหร่ กับคนรักก็ตามอะไรเงี้ยเพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะแบบเสียแล้วเสียไปเลยโอกาสที่แบบทุนจมหรือว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดคิดไว้มันมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นเนาะแต่พอเลยช่วงเดือนกันยาเป็นต้นไปเนี่ยหากคุณคิดอยากจะทำการลงทุนหรือใดๆก็ตามช่วงระยะระยะเวลาประมาณกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยเป็นช่วงของการเก็บข้อมูลเป็นช่วงของการคิดวิเคราะห์หลายๆอย่างนะคะแล้วพอเข้าตุลาเลยวันที่สิบห้าตุลาเป็นต้นไปช่วงที่ราหูย้ายเนี่ยก็แนะนำว่าก็สามารถเริ่มทำการได้เลย อยากลงทุนหรือทำอะไรก็สามารถทำได้เลยถ้าถ้าดูจากไพ่มันมีแนวโน้มที่ชาวลัคนาหรือราศีพฤษภนะคะช่วงการเงินในช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนแรกของสองไตรมาสหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินอย่างที่บอก <coughs> แต่ถ้าคุณวางแผนดีๆ แก้เคล็ดด้วยการไปทำบุญลงศพหรือว่าซื้ออุปการประกันอุบัติเหตุที่เป็นแบบเหมาจ่ายรายเดือนเป็นแบบไม่ได้เหมารายปีนะคะแต่จ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนก็จะช่วยเหมือนกับช่วยพยุงหรือว่าช่วยทำให้สิ่งที่เจอเนี่ยจากหนักอาจจะเบาก็ได้อืมจากหน้าไพ่มองว่า บางคนเนี่ย ให้ระวังเงินจะหมดไปเรื่องของการกินการอยู่เป็นแบบคน enjoy eating มากอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของ เงินจะหมดไปเรื่องของการกินนะคะซะส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบเรื่องของการ hang out มากกว่า ถือว่าค่อนข้างแบบน่ากลัวในช่วงมันสามเดือนแรกของช่วงครึ่งปีหลังแต่หลังจากนั้นถือว่าค่อนข้างแฮปปี้มากๆแล้วค่ะสำหรับคนลัคนาหรือราศีพฤษภนะคะ เรามาต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ของ ชาวลัคนาหรือราศีพฤษภนะคะวันนี้จะพูดถึงทั้งแบบของคนโสดหรือว่าและคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยคุยกันนะคะ อือหือ คนโสดเนี่ย <coughs> คนโสดที่เปิดมาเจอคลิปแม่หมอนะคะคุณอาจจะอยู่ในภาวะของการไม่ move on หรือว่าคุณที่เปิดคุณที่ดูคลิปคลิปนี้คุณไม่ได้โสดสนิท คุณอาจจะมีเหมือนแบบคนคุยแล้วคุณก็เพิ่งโดน เลือกเขาเรียกว่าอะไรเหมือนโดนเทไปอะคือเขาอาจจะมีคุยหลายคนแต่สุดท้ายเขาไม่เลือกคุณกลายเป็นว่าทำให้ตัวคุณเนี่ย เหมือนแบบ มันอินไปเยอะพอมันอินไปเยอะมันก็เลยถอยไม่ได้เดินหน้าก็เดินหน้าไม่ได้อยากเดินหน้าต่อในที่นี้คืออยากเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเอง ก็ลำบากเพราะรู้สึกแบบยังฝังใจกับความรักครั้งนี้มากๆรู้สึกว่าแบบมองอนาคตไว้ไกลมากแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะสุดท้ายแล้วอินดีเองก็คือเขาไม่ได้เลือกเรากลายเป็นว่าคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมมันไม่ยุติธรรมกับเราเลย คนคนนี้ด้วยความที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอาจจะไปขอกับพระแม่ลักษมีหรือใดๆก็ตามแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นทำไมคุณไม่เหมือนคนอื่นทำไมคุณขอแล้วคุณไม่ได้เหมือนคนอื่น คุณก็เลยรู้สึกว่าเออคุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> คนโสดเนี่ยช่วงเนี้ยไพ่แนะนำแค่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยพยายามไปโฟกัสในเรื่องของการเงินดีกว่าเพราะว่าพฤษภเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของการมีความรักเท่าไหร่ถ้ามีมีได้เป็นรักระยะไกลที่คุณไม่ต้องไปโฟกัสมันมาก ไพ่ขึ้นในลักษณะที่ว่าให้ไปโฟกัสเรื่องเงินมากกว่าเรื่องงานมากกว่ามันจะทำให้ความรักของคุณอะ เหมือนกับพอคุณเปลี่ยนจุดโฟกัสคุณไปสนใจในเรื่องที่มันจำเป็นมากกว่า มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณหรือความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันดีขึ้น มันเด่นเรื่องการเงินฉะนั้นคือแบบถ้าจะต้องถ้าจะต้องเจอความรักอีกครั้งหนึ่งไพ่ก็แนะนำนะว่าเออแบบ เหมือนพยายามแบบอาจจะเปลี่ยนตัวเองปรับลุคตัวเองมอง คือการมองทัศนคติความรัก ในมุมมองใหม่ๆสมมติว่าเราเคยเป็นคนที่แบบดูคลั่งรักมากๆรอบนี้เราอาจจะ เปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่ แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าเริ่มใหม่เอาให้เป็นคนที่แบบแพรวๆมากขึ้นซึ่งมันก็ต้องฝึกปรือเหมือนกันสำหรับคนโสดนะคะมองว่า อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปไพ่ก็ขึ้นในลักษณะที่ว่าให้คุณเนี่ยเริ่มใหม่ เพราะคุณเป็นคนที่ก็ไม่ได้หน้าตาแย่ฉะนั้นคุณจะเริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้แต่อยู่ที่ว่าคุณจะพร้อมเมื่อไหร่แค่นั้นเอง คนโสดเนี่ยอย่าทุกข์ใจนานนะคะเพราะว่ามันมีคนที่รอคุณรอพร้อมเริ่มใหม่กับคุณอยู่แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจกับมันแบบเต็มที่แค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคนคุยคุยกันบ้าง สำหรับคนคุยคุยนะคะหรือว่าคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนเพิ่งตกลงคบกันเป็นแฟนในระยะที่แบบไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะอ่ะขออนุญาตหยิบขึ้นมา สาม <coughs> คุณอาจจะอยู่ในภาวะของการงอนกันอยู่นะ งอนกันช่วงนี้งอนกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันรู้สึกว่าแบบเหมือนกับ มันมีจริงๆมันมีความโหยหากันอยู่แต่ว่าด้วยความที่อาจจะเพราะว่าหนึ่ง งอนกันด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้อืมโห สำหรับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ค่อนข้างอยู่ในจุดที่เป็นภาวะเหนื่อยหน่ายจิตใจเหนื่อยหน่ายหลายๆอย่างเป็นภาวะของความแบบ อาจจะเพราะว่าเหมือนเขาดูไม่ได้ใส่ใจคุณมากนัก <coughs> ถ้าถ้าที่แม่หมอเห็นนะเขาดูไม่ค่อยใส่ใจคุณมากนักมีก็เหมือนไม่มีมันก็เลยอยู่ในจุดที่คุณพยายามจะเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่ว่ามันก็ออกไม่ได้ อาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่า จากหน้าไพ่มองว่าอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่า พยายามตัวคุณเองอะ หลุดออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้สักทีพอเขาทักมาคุณก็กลับไปเพราะว่าคุณอะยังรู้สึกว่ายังอยากไปต่อกับคนนี้อยู่แต่พอกลับมามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <coughs> เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบเล่น mind game พอสมควรเหมือนกันเลยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเอาชนะกันตลอดเวลา ด้วยความที่คุณก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอม มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เหมือนจะ happy แต่ก็ไม่ขนาดนั้น สำหรับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงครึ่งปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงของความแบบทรมานจิตทรมานใจ อยากไปต่อกับคนนี้แต่เขาก็ดูไม่อยากไปต่อกับเรา มันจะเป็นแบบมันจะเป็น feel แบบว่าเหมือนจะมีความสุขอะแต่ก็ ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น ไพ่ <coughs> ไพ่ขึ้นในลักษณะที่ว่าเออแบบบางอย่างเนี่ยก็ต้อง ปล่อยวางหรือเปล่า อะไรแบบนี้ โอ้ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ บอกเลยว่า อือหือ กระอักกระอ่วนจิตใจอยู่นะ แล้วสุดท้ายมันจะเป็นยังไงต่อ ไพ่แนะนำนะคะ ว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะต้องหาทริปกระชับมิตรร่วมกัน เพื่อให้แบบเขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติว่าคุณมีทริปกระชับมิตรใช่ไหม มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น ลดการเอาชนะลงนะคะ ใช้ความใจเย็นมากขึ้น อดทนมากขึ้น มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีสำหรับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มองว่าแบบ ถ้ายังเล่น mind game เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมา ใครคุยกันมาเกินปีแล้วยังเป็นแบบเดิมอีกเนี่ย อันนี้อาจจะต้องพิจารณาว่า เอ้ย จะไปต่อดีไหม จะยังไง ไพ่แนะนำว่าเหมือนแบบให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองกับความสัมพันธ์นี้ว่าควรอยากคุณอยากจะไปต่อกับมันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณแค่อยากเอาชนะเขาเฉยๆ อยากแค่แบบว่าได้เขาแล้วก็จบอะไรแบบเนี้ย <coughs> มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เรื่องของ เอ่อ โชคลาภและเรื่องของสุขภาพกันนะคะ <coughs> วันนี้นะคะสำหรับวิธีการเสริมดวงของชาวราศีลัคนาราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่เซตใหม่ไพ่เซตนี้คือชื่อว่าไพ่ขลังนะคะเป็นไพ่ของคนไทยคือสีสวยมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบฟาดอยู่นะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเอามาทำคลิปใน YouTube นะคะ มาดูกัน สำหรับวิธีการเสริมดวงของชาวราศีลัคนาพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังนะคะขออนุญาต อืมอืมชัดมาก ไพ่ขึ้นนะคะว่าเหมือนกับให้ตัวคุณเนี่ย ให้ตัวคุณอะ ถ้าถือศีลในลักษณะที่ว่าถือศีลแปดไปรักษาไปรักษาศีลไปเหมือนกับไปปฏิบัติธรรมสามวันห้าวันได้นะเพื่อเป็นการถือศีลแปดนอกจากนี้ถ้าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสไปทำบุญก็แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกคนเจ็บคนป่วยหรือคนตายส่วนใหญ่ก็ที่เห็นจากภาพก็คือให้ไปทำบุญเกี่ยวกับพวกมูลนิธิโรคหัวใจหรือว่าคนมูลนิธิพวกแบบเด็กที่เป็นโรคหัวใจอะค่ะก็จะช่วยได้อาจจะเสริมในเรื่องของความรักทำให้ความรักของคุณดีขึ้น ใครที่แบบว่าชอบเสี่ยงดวงเล่นหวยเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องระมัดระวังนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยไพ่ก็แนะนำว่าอะไรที่มันดูแบบไม่เข้าที่เข้าทางดู ดูผิดแผกไปหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องงดเว้นไปก่อน เพราะว่าถ้าคุณไม่หยุดในเรื่องของอบายมุขอะไรแบบเนี้ยมีเกณฑ์ที่แบบหลายๆเรื่องในชีวิตของคุณอ่ะจะค่อยๆพังไป ง่ายๆสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ อาจจะต้องเหมือนแบบรักษาศีลศีลห้าให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปศีลแปดเหมือนกับปาร์ตี้ได้แหละแต่ว่าให้มันอยู่ใน limit ที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็ไปทำบุญเพิ่มเติมนะคะยังไงก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับชีวิตเนี่ยค่อยๆโอเคขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกการการดูดวงเนี่ยเป็น guideline นะคะไม่ได้เอามาตัดสินทั้งหมดในชีวิตที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะคะถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคกับคำทำนายก็แค่นี้ไปนะคะไม่ต้องน้อมรับใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ยังไงวันนี้ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ดูจนจบตรงนี้อาจจะมีอาการน่าเบื่อบ้างไม่น่าเบื่อบ้างยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากติชมได้นะคะยังไงก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไว้กลับมาพบกันใหม่กับแม่หมอมาดามปีนะคะ